พวกเรา
เป็นไร
คำว่าเลิกกัน ทำไมมันพูดยากขนาดนี้นะ อาจจะเพราะว่าเขา เจอคนที่ดีกว่าฉันไปแล้ว
ที่รัก
เขาไม่ได้เรียกเราแบบนี้มานานแล้วอะ แล้วเขาเรียกใคร
ผมไปทำงานก่อนนะ
อืม
อยู่ด้วยกันมาตั้ง7 ปี พวกเราจะคุยกันทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง กลับกลายมาตอนนี้ เปลี่ยนเป็นไม่พูดอะไรกันเลย
นี่จะไปข้างนอกเหรอ
อืม เดี๋ยวฉันจะออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคุณ
พวกเราสองคน ต่างก็มีอะไรที่ต้องไปทำกันทั้งคู่ และเราก็ไม่ยอมคุยกันเลย อาจจะเพราะว่าเขา เจอคนที่ดีกว่าฉันไปแล้ว
พวกเรา
เป็นไร
เปล่า ไม่มีอะไร
คำว่าเลิกกัน ทำไมมันพูดยากขนาดนี้นะ7 ปีนี้ที่คบกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะปล่อย
ทำไมมันแน่นจังเนี่ย
มาเดี๋ยวผมเปิดให้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
มีบางสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้ บางอย่าง ฉันก็ต้องการความช่วยเหลือจากเขา
ข้างหน้าเนี่ยเรียกผมนะ
และเขาก็มาพอดีแบบนี้ตลอดเลย มันค่อยๆดูเหมือนเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
คุณ วันนี้ฉันทำกับข้าวนะ รีบกลับมาล่ะ
อยากให้เธอได้เข้าใจ ฉันยังคงรัก
เป็นไรเนี่ย
ทำไมเธอวางสายใส่กระทันหันแบบนั้นล่ะ
อ๋อมือถือผมแบตหมดอะแล้วถึงหน้าปากซอยนี้แล้วด้วย ก็เลยไม่ได้ชาร์จมือถืออะ
อ้าว แล้วทำไมฉันได้ยินเสียงรถชน
อ๋อที่ปากซอยมีรถชนกันอะนี่คุณเป็นห่วงผมเหรอ
เปล่าซะหน่อย
ผมรู้นะว่าตอนนี้เรามีปัญหากันอะผมก็หาวิธีแก้อยู่
ก็ตอนนั้นเธอเรียกใครก็ไม่รู้ว่าที่รักในฝันด้วย
ก็เรียกคุณไง ผมก็แค่ฝันถึงตอนที่เราเพิ่งคบกันใหม่ๆ คุณน่ารักมากเลยนะทำอะไรก็น่ารักไปหมด ตอนนั้นเราสนิทกันมากเลยนะ แต่ผมรู้สึกนานแล้วนะ ว่าเราทิ้งความใส่ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ ผมตั้งใจไว้ว่าอยากให้ความสัมพันธ์ของเราอะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนครั้งแรกที่เราคบกัน คุณร้องไห้เหรอ ไม่ต้องร้องนะ ผมทำให้คุณไม่มีความสุขหรือเปล่า งั้นผม
ไม่ไม่ พวกเรากลับมาเป็นแบบเดิมแบบที่เราคบกันครั้งแรกเถอะ
ปีที่7อาจจะถึงเวลาที่เริ่มรู้สึกเบื่อ แต่ก็อย่าลืมหันมาใส่ใจ แล้วจับมือกัน ก้าวเดินไปด้วยกันเหมือนเดิมนะ เราควรใส่ใจแล้วก็ดูแลกันให้มากที่สุดแล้ว
แต่ไม่ใช่เรื่องเธอฉันมั่นใจ การที่ได้รักเธอ